สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้พามาพบกับ D-Max หนึ่งจุดเก้า SDA นะคะ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้จอได้กล้องมาแล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะ คันนี้เปิดราคาขายนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ งวดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย หล่อมาก ไมล์ก็น้อยนะคะ แล้วก็ไม่แต่งเน้นเดิมเน้นใช้งานนะคะน้องเครื่องเดิมๆนะน็อตเดิมโรงงานเบรก เอ บี เอส นะคะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้ แล้วก็แผ่นเพจอยู่ครบเลย อ่า สวยๆ งามๆนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่นะ ไฟจะเป็นไฟฮาโลเจนใสๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กอลลอยติดรถจากศูนย์เลย แล้วก็ภายในคันนี้เดี๋ยวดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ อ่ากระจกเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ กุญแจยังเป็นธรรมดาอยู่นะ ไมล์ห้าหมื่นอันนี้จะเป็นไมล์แท้ไม่มีกงไม่มีกอให้นะคะ เออไมล์ห้าพันพูดผิดลูกค้าจ๋าไมล์ห้าพันไม่มีกอนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีหน้าจอนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีกล้องถอยให้นะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ เกียร์หกสปีด ด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าด้านหลังเป็นเบาะหนัง อ่า บังดงบังแดดนะคะ ยังไม่แกะถุงเลย ก็ถือว่าได้รถใหม่ไปใช้แล้วกันนะคะ คันนี้งวด เจ็ดพันห้าร้อย บอกเลยน่าใช้น่าเล่นมากๆนะ D-Max เพราะว่า D-Max เป็นเป็นรถแบรนด์หลักไง ราคาไม่ค่อยตกนะคะ ใครที่แบบว่าสู้ราคามือหนึ่งไม่ไหวนะคะ มือสองตอนนี้นะ บอกเลยได้ไปคุ้มกับเลขไมล์เนี่ย ไมล์แค่ห้าพันกิโลเท่านั้นนะคะ นี่กล้องถอย มีกล้องถอยให้แล้วนะคะ liner ตรงรุ่นนะ liner สวย ยังกริบอยู่ไม่มีการเจาะ liner มานะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งกัน ฝั่งนี้เลยนะคะน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้าจ๋า body รถก็เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน ก็สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมคันนี้นะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างโพสต์ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า